สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ รีวิวขนมไทยนะคะขนมไทยจากแม่ค้านะคะคนไทยในอิสตันบูลนะทุกคนคือ เปี๊ยะทุเรียน อยากกินมากคืออยากกินทุเรียนไงแต่ว่ามันแพงแล้วเราก็ไม่ไม่มีเงินซื้ออ่ะเออแล้วเราก็หากินไม่ได้ไงก็เลยสั่งเปี๊ยะทุเรียนมากินแบบ พอหายากอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะคือฝนนะซื้อมาสี่กล่องนะคะก็คือเปี๊ยะเปี๊ยะทุเรียนสองเปี๊ยะอาฝอยทองนะคะแล้วก็ขนมเทียนนะคะมีของแถมมาด้วยนะคะขนมชั้นกับอะไรอะไรกะละเมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะขอบคุณแม่ค้านะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลย เฮ้ย ดีใจอ่ะ แค่คิดก็ฟินนะ อู้หอมมากเลยอ่ะ <laughs> นี่นะ คือน้องก็อาจจะไม่ได้มาแบบสภาพนางฟ้าหรอก เพราะว่ามันก็ขนส่งอะเนาะเออ ชิมแล้วนะทุกคน อ๋อ นุ่มมาก <laughs> อืม ไส้เยอะนะ <coughs> ไส้เยอะ แป้งน้อย อร่อยมากเลยแม่ค้า อืม โอ้โหทุเรียน <laughs> ถ้าไม่อยากกลืนนะคะอยากจะอมไว้ อืม เปี๊ยะทุเรียนอร่อยมากอ่ะ อืมอืม ฝอยทองฝอยทอง จริงๆนะแม่ค้าใจดีมากเลยอ่ะคือฝนซื้อของฝนเจอแต่แม่ค้าใจดีอ่ะแบบ แบบ <laughs> ประมาณว่า ยังไม่ได้จ่ายตังค์อ่ะ <laughs> แม่ค้าใจเย็นมากทุกคน เปิดทำไม อืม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 แต่งน้องนิดนึง นี่นะ หอมควันเทียน อืม ขนมเปี๊ยะเขานุ่มมากอ่ะ อันนี้อะไรมันหรือเปล่า แล้วก็มีเอ่อฝอยทอง นิดๆหน่อยๆนะคะ นุ่มอ่ะ อืม นุ่มมาก ขนมเปี๊ยะไม่หวานเท่าไหร่ เปี๊ยะฝอยทองนะ แต่ไอเนี่ย ทุเรียนอะฟินมาก ไส้แบบ อื้อหือ อันนี้ขนมเทียนนะคะ คิดถึงอ่ะบรรยากาศ <coughs> ตอนเขาไหว้อะไรนะ ตรุษตรุษจีนบ่ ศาสตร์จีนอะไรเงี้ยนะ ตอนอยู่โรงงานอ่ะ <laughs> ชอบกิน อืม ขนมเทียนขนมเข่งนะคะ สีสวยอ่ะ อืมอืม อร่อย หวานกำลังดี ได้ได้ ถ้าใครจะสั่งนะ เดี๋ยวฝนจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป แล้วก็ถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดอะแม่ค้าอยู่อิสตันบูล ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ถามแม่ค้าก่อนนะว่าอะไรที่ส่งได้นะคะ เพราะว่าบางอย่างมันก็แบบ ส่งไปแล้วมันอาจจะไม่ได้เหมือนตรงปกอะ เพราะขนส่งอะเนาะ ก็ต้องเข้าใจนะคะ แต่ว่าขนมขนมเทียนนี่ก็แบบนั่นเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าแบบมาช้าอีกหน่อยก็คงจะแบบมีกลิ่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนด้วย แต่อันนี้โอเคยังไม่เท่าไหร่นะคะ <laughs> ไม่เหนียวมาก หวานกำลังดี อร่อยมากแม่ค้า ของแถมน่ารักมาก ขนมชั้นเหรอ ขนมชั้นก็อร่อยนะ ไม่เหนียวมากอ่ะ เคยกินแต่เหนียวเหนียวอะเนาะ หอมอ่ะ กะละเมแหละมั้งเนาะเขาเรียกกะละเมแหละฝนก็ไม่แน่ใจนะ อ่า <laughs> ของแถม อร่อย อร่อยมากเลย ไปสั่งเลยนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะรับประกันความอร่อยในฝนรีวิวให้แล้วนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ